ได้ คำถามสุดท้อนที่ยังขึ้นหอดแต่กอดบ่ได้เคยถามหยอกกันมวนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาไม่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิรถกับเราพบรักเมื่อนั้นก็เศร้าบ่น้องพี่น้องแม่เจ้าหัวใจพบรักเมื่อนั้นก็เศร้าบ่น้องพี่น้องแม่เจ้าหัวใจบอกแบบบ่ได้แค่เพียงพบน้องก็ถูกใจจริงหักแล้วจึงรู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหลเลิกคบจะจบบ่ได้คิดฮอดน้องหลายใจมีน้ำตาเลิกคบจะจบบ่ได้คิดฮอดน้องหลายใจมีน้ำตา ห่างใจลาผู้มาช้ายกโมสินแฟนเขารอที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกา ห่างใจลาแต่ยังห่วงหาน้องอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดก็คงนอนกอดเธอพัทยาอยากกอดแห้งๆว่าอาจแสดงในยามบอกลาสิผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตาบอกสิผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตที่ยังขึ้นฮอดแต่กอดบ่ได้คิดวนกับคำยำใดเลยในใจเหมือนไฟช็อตบอกน้องแฟนเขาไอ้ก็สิแค่เพียงคิดฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเขาเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ห่างใจลาผู้มาช้ายกโมสินแฟนเขารอที่สนิทแค่คิดก็ผิดกติกา ห่างใจลาแต่ยังห่วงหาน้องอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดก็คงนอนกอดเดินพัทยาอยากกอดแห้งๆว่าอาจแสดงในยามบอกลาสิผู้มาช้าได้แค่สงสารตาบอกสิผู้มาช้ามีวาสนาแค่เพียง
แต่มันเหมือนสูงมากเลยเนาะ ตัวยาว
คำถามสุดฮอตที่ยังขึ้นฮอดแต่กอดบ่ได้เคยถามเจ้ากันเหมือนตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาบอกน้องแฟนเขาไอ้ก็สิแค่เพียงคิดฮอดเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเขาเก็บน้องในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
สดๆ ต้าวหยองนะพี่น้องครับ คิดฮอดกอดบ่ได้ครับ มื้อนี้มาฮอดดึกนิดนึงนะครับ มื้อนี้ต้องขอกราบประทานอภัยแทนพ่อนำเด้อ บ่ได้ขึ้นรับใช้พี่น้อง ในสำหรับช่วงของหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไข้ เป็นไข้หวัดพี่น้อง พ่อเอกติดงานอยู่ทางกรุงเทพฯ เป็นละครเรื่องใหม่นะครับ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจนำ เมื่อวานนี้ไปถ่ายละครนะครับ บินไปเมื่อเช้านี้อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ถ่ายมื้อนี้ ถ่ายมื้อนี้นำนะครับ โอ้ สวัสดีน้องสาวหล่า น้องชายจากศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณหลายๆ ฮอดบ่ละไส้ <laughs> จะคิดฮอดจะมาหาหลังฮ้านเด้อ จะพ้อกันเด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับ นอกจากงานมื้อนี้แล้วนะครับ มื้ออื่นอยู่บ่ไกลบ่ไกลเด้อครับ พี่น้องบ่เมื่อยบ่ล้า ไปเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ครับ อยู่ที่บิ๊กซีศรีสะเกษ สำหรับมื้ออื่นนะครับ บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ ก็ไปรับใช้พี่น้องอยู่ทางพุ้นนำ พ้อกันอีกเด้อครับ พี่ใหญ่ขอบคุณหลายๆ ครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง 26 ตุลา พ้อกันอยู่ที่วัดผาสุการาม วารินชำราบนะครับ มื้อนั้นฟังลำสอดแจ้งนำกันกับงานบุญกฐินเด้อนะครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับระเบียบวาทะศิลป์นำ เอาฝากผลงานศิลปินจักหน่อยก็แล้วกันพี่น้องครับ ของต้าวหยองตอนนี้มีละครเรื่องใหม่ที่กำลังสิออนแอร์ทางช่อง 8 นะครับ ไอ้หนุ่มรถไถ ของพระเอกกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เป็นมนต์รักแม่กลองทางช่องวันนะครับ และก็ช่อง 3 ของพระเอกท็อปนรากร กับมนต์รักลูกทุ่งนะครับ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจ พร้อมกับภาพยนตร์เรื่องใหม่กำลังจะลงสู่จอเร็วๆ นี้นะครับ สำหรับตุ๊ดซี่อีสานของพี่พจน์อานนท์นะครับ ศิลปินอีกหลายๆ คนของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ได้ร่วมกันแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจนำกันแล้วกันครับ ถือว่าเป็นประมาณ 4-5 คิวสุดท้ายกันแล้วพี่น้องครับ สำหรับงานบิ๊กซี มื้ออื่นเป็นบิ๊กซีศรีสะเกษ 17 ตุลา 18 ตุลาเป็นบิ๊กซีบุรีรัมย์นะครับ 19 ตุลาเป็นบิ๊กซีนครราชสีมา และส่งท้ายอยู่ที่วันที่ 20 ตุลาคม เป็นบิ๊กซีชัยภูมินะครับ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนนะครับ ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผ้าอนามัยโมเพก น้ำดื่มสิงห์ครับ ผลิตภัณฑ์ลีโอ ปลากระป๋องตาปุ้มปุ้ย รวมไปถึงกาแฟอาราบัสปีดนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับบูธกิจกรรมและผู้ให้การสนับสนุนของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ในสำหรับฤดูกาลปีนี้นะครับ และกับร่วมกับบิ๊กซีนะครับ ในสำหรับปีนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้นำ